เร็วทันใจนี่นะคะ ด้วย body กระจกนะคะ ไซส์ก็จะประมาณใหญ่กว่าฝ่ามือเล็กน้อยนะคะ รุ่นนะคะ Qvision นะคะ Smart X รุ่น เอ เอ็น หกสิบหก เอ็กซ์ นะคะ อันนี้เป็นรุ่นชื่อย่อของทางสถาบันเราเลยอ่ะเป็นแบรนด์ที่นำเข้าจากเยอรมันเลยนะคะ ในเรื่องของมอเตอร์ก็น่าเสถียรปรับสีดีมากๆเลยอ่ะเมื่อเราลอก touch screen เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราต้องถอดออกก่อนเนาะ มันก็จะดูแบบหรูหราอ่ะระบบการทำงานของเครื่องนี้นะคะ คือง่ายมากไม่ต้องเสียบปลั๊กนะคะ การทำงานของเขาในเรื่องระบบของแบตเตอรี่นะคะ ก็สามารถทำงานต่อเนื่องได้ แปดถึงสิบสอง ชั่วโมง ไฟดับฝนตกหนักฟ้าร่วงหม้อแปลงระเบิดบอกเลย เครื่องนี้ก็ยังทำงานต่อไปได้อ่ะเดี๋ยวเรามาดูการทำงานเลยเนาะ อันนี้นะคะกดปุ่มสีแดงนะคะ ตัวนี้เป็น power เปิดนะคะ power เปิดแล้วก็ปิดนะคะ กดค้างจะขึ้นหน้าจอเป็นแสงไฟแบบนี้ขึ้นมานะคะ ระบบมีอะไรบ้างนะคะ เรามาดูเลย อันนี้นะคะเป็นโหมด medical นะคะ หรือเมโซหน้าใสนะคะ โหมดนี้เป็นโหมดการทำงานเกี่ยวกับคิ้วนะคะ โหมดปาก โหมดสักขอบตา liner นะคะ ด้วยระบบสัมผัสหน้าจอนะคะ รวดเร็วทันใจ แล้วก็สามารถจับเวลาในการทำงานได้ด้วยนะคะ เราจะรู้ได้ไงว่าเราทำงานในการสักใช้เวลานานมากน้อยแค่ไหนในแต่ละเทคนิคนะคะ ไม่ว่าจะเป็น ombre คิ้ว ombre ปาก สัก liner หรือว่าสัก hairstoke นะคะ ก็สามารถดูเวลาที่หน้าจอตรงนี้ได้นะคะ จะมีเวลาบอก จะมี speed เครื่องบอกนะคะ speed ความเร็วเครื่องของเครื่องนี้นะคะ บอกเลยว่า แปดพัน ถึง หนึ่งหมื่น นาทีนะคะ ต่อรอบในการทำงานคือฝังสีต่อเนื่องมากๆเลยนะคะ ไม่ต้องไปกังวลเลยว่าทำไมสักเท่าไหร่ก็ไม่ติด อันนี้ก็เป็นปุ่มปิดเนาะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูในกระเป๋าต่อมา แท่นวางด้าม เราจะแถมเข็มให้หนึ่งชุดนะคะ ก็คือลักษณะเข็มของเรานะคะ จะเป็นเข็มนาโนพิเศษนะคะอ่าเป็นเข็มนาโน เข็มหนึ่งนะคะ เราจะมีตั้งแต่ ศูนย์จุดหนึ่งแปด ศูนย์จุดสองห้า ศูนย์จุดสามศูนย์ ศูนย์จุดสี่ศูนย์ เลยนะคะ ซึ่งสำหรับเทคนิค hairstoke นะคะ เราจะใช้เข็มนาโน ศูนย์จุดสามศูนย์ หรือ ศูนย์จุดสองห้า สำหรับผิวเอเชียเท่านั้นนะคะ เห็นไหมเป็นการซีลเข็มผ่านการฆ่าเชื้ออย่างปลอดภัยนะคะ เดี๋ยวจะแกะให้ดูข้อดีของเข็มของเรานะคะ เข็มถูกดีไซน์มาเรียบหรูนะคะ ก็คือสามารถจับ contour ในช่วง body ของเข็มเนี่ยได้ smooth มากๆเลย ไม่ติดขัดนะคะ แล้วก็เข็มมีขนาดปลายเล็กบางมากๆเลยนะคะ อันนี้เป็นเข็มนาโนนะคะ คือบางพิเศษนะคะสำหรับทำเทคนิคลายเส้นด้วยเครื่องได้ดีมากๆ ปลายกระบอกพลาสติกสามารถเก็บสีได้ดีมากๆเลย เราสามารถทำงานได้แบบเดินเข็มได้หลายเส้นมากนะคะ แล้วค่อยจุ่มสี ไม่ต้องจุ่มสีบ่อย เพราะว่าปลายกระบอกหล่อเลี้ยงสีได้ดีมากๆนะคะ ก็คือเนื้อที่เก็บสีค่อนข้างเยอะ แล้วก็ด้วยปลายกระบอกแหลมบาง ไม่สามารถปล่อยสีออกมากองที่ผิวเยอะจนเกินไปนะคะ การทำงานก็จะง่ายขึ้น ไม่ต้องเช็ดสีบ่อยบนผิวเนาะ ความบอบช้ำก็ไม่เกิดขึ้นนะคะ และด้วย อันนี้เป็นสุญญากาศนะคะ เป็นการอัดนะคะ อัดสุญญากาศในช่วงของการการไหลย้อนของสี ไม่ให้สีไหลเข้าไปในตัวเครื่องนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของความสะอาดปลอดภัยฆ่าเชื้อนะคะ เราเน้นมากเลยนะคะอันนี้ผ่านมาตรฐานนะคะ ความสะอาด อันนี้นะคะสำหรับเข็มเรานะคะ ก็จะมีให้เลือกหลากหลายมากๆเลยนะคะ เราสามารถต่อยอดงานได้หลากหลายนะคะ เข็มที่เรามีนะคะ ก็คือจะมีเข็มหนึ่ง เข็มสาม อาร์ แอล หนึ่ง อาร์ แอล ซึ่งหนึ่งถึงสาม อาร์ แอล ก็จะมีหลายไซส์มากเลยนะคะ ให้เราเล่น แล้วก็ ห้า อาร์ แอล นะคะ อาร์ แอล คืออะไร คือเข็ม liner สำหรับเดินเส้นโดยเฉพาะนะคะ ก็จะใช้สำหรับสักขอบตา สักคิ้วลายเส้นด้วยเครื่อง ทำ ombre คิ้ว ทำ ombre ปากนะคะสำหรับเข็มตัวนี้ แล้วก็อีกรุ่นหนึ่งจะเป็นเข็ม F นะคะ F ย่อมาจากอะไร F ก็คือเข็มแฟลตนั่นเอง ก็คือเป็นเข็มแฟลตแบนนะคะ ตรงๆนะคะ ซึ่งเข็ม F เราจะมีไซส์ สาม เอฟ เจ็ด เอฟ นะสำหรับทำงานปากก็ได้นะคะ หรือใครถนัดสไลด์คิ้วด้วยเข็มแบนอย่างเงี้ยก็ค่อนข้างตอบโจทย์ถ้าเป็นเข็ม เจ็ด เอฟ เนี่ย เจ็ด แปด เนาะจะทำงานปากเร็วมากเสร็จเร็วมากๆเลยนะคะ ต่อมาเราก็จะมีเข็ม ยู เก้า นะคะ ยู เก้า คืออะไรก็คือ U curve ใบมีดนั่นเอง เป็น machine ที่มีลักษณะเข็ม U curve นะคะ รุ่นแรกในไทยนะคะ ที่ตอนนี้กวางได้นำเข้ามานะคะ เพื่อต่อยอดงาน hairstoke ในอนาคตนะคะสำหรับใครที่เคยใช้ใบมีดด้วยเข็ม U มาแล้วนะคะ ถ้ามาต่อยอดเครื่องเข็ม U ตัวนี้นะคะ บอกเลยว่าจบในเครื่องเดียวมากๆนะคะ แล้วก็อันนี้ก็มีอะไรให้สนุกเยอะนะคะ เพราะว่าทำทั้งทีเราต้องทำให้ cover ทุกงานทุกหลายเทคนิคนะคะ แล้วก็ตัวนี้ตัวนี้จะเป็นกล่องอ่าสายไฟเนาะสายไฟ อันนี้เป็นสายสิบด้ามนะคะ แล้วก็อ่าตัวแป้นนะคะ ตัวแป้นแบตเตอรี่นะคะ ตัวนี้นะคะจะใช้เสียบปลั๊กนะคะ ตอนที่ตัวเครื่องหมดเนาะเราก็ใช้เราก็ใช้ตัวนี้ค่ะ เสียบชาร์จแบตได้นะคะ ชาร์จแบตไม่นานนะคะ ทิ้งไว้ไม่นานเหมือนโทรศัพท์เลย สองถึงสาม ชั่วโมงเต็มแล้ว เราก็ใช้ได้เป็นวันๆเลยโดยไม่ต้องเสียบปลั๊กอีกต่อไปเองนะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ จะใส่มาในซองแบบน่ารักมากเลยแทนๆเห็นไหมเล็กเรียวบางมากๆเลยนะคะ ถ้าเทียบกับปากกานะคะอ่าเดี๋ยวกวางเอาด้ามด้าม paint มาให้มาให้ดูเนาะถ้าเทียบจากปากกานะคะปลายปากกานะคะ อันนี้นะคะจะเป็นด้ามปากกาที่เราใช้ทำการสักคิ้วนั่นเองนะคะ ตัวนี้ตรงช่วงปลายเป็นฝาปิดนะคะนี่ปิดเรียบร้อยดูดีมากๆเลย แล้วก็เราก็ค่อยใส่เข็มเข็มก็จะใส่ในลักษณะแบบนี้เนาะนี่นะคะ ใส่เข้าไปตรงเกลียวนี้เลยนะคะ หมุนเข้าไปเห็นไหมคะ body ที่ถูกดีไซน์มานะคะ ตรงนี้ค่อนข้างเรียวบาง smooth นะคะ ขนาด body จับตรงนี้นะคะ จะมีลักษณะเท่ากับด้ามปากกาเลย เวลาเราทำงาน control เส้นหรือเดินเส้นให้นิ่งๆเนี่ยจะค่อนข้างควบคุมง่ายมากๆเลยนะคะ เพราะว่ามันมีลักษณะเหมือนเราจับปากกา ก็จะค่อนข้างถนัดมือ ที่สำคัญคือ body ค่อนข้างเบามากนะคะนะคะ ตรงนี้นะคะจะเป็นการปรับปรับความยาวสั้นของเข็ม หมุนซ้ายหมุนขวาเข็มก็จะสั้นยาวขึ้นตามลำดับนะคะ อันนี้ด้ามต้องบอกเลยว่ามอเตอร์ที่เรานำเข้ามาเป็นมอเตอร์เยอรมันนะคะ ซึ่งทำงานค่อนข้างเสถียรผลักสีดีมากๆเลยนะคะสำหรับตัวด้าม control ง่าย สิ่งสำคัญคือเราเน้นงานที่ถนอมผิว แน่นอนบางเทคนิคเราใช้เวลาการทำงานค่อนข้างนาน เราจะใช้ผิวลูกค้าก็จะมีความ burn บ้างในบางสภาพผิวที่sensitive มากๆนะคะสำหรับเครื่องตัวนี้ก็ค่อนข้างถนอมผิวที่กวางเน้นย้ำเลยพิเศษของของเครื่องตัวนี้นะคะก็จะเหมาะสำหรับการทำลายเส้นด้วยเครื่องผลักสีดีมากๆนะคะเข็มสีต่อเนื่องนะคะ ถ้าใครที่มีปัญหาในการเดินเส้น แล้วทำไมสีไม่ติดสักทีก็ย้ำไปย้ำมาจนผิว burn แดงเป็นร่องแดงๆแต่ไม่มีสีติด อันนี้เกิดจากความเสถียรของเข็มและเครื่องนะคะ ในรอบของความถี่เข็มที่ทำงานเนี่ยทำงานไม่ต่อเนื่องสีก็เลยติดๆขาดๆนะคะ เพราะฉะนั้นตัวนี้ผลิตมาเพื่องานที่เสถียรแล้วก็ได้คุณภาพที่ดีนะคะ ต้องบอกเลยว่าไม่ลองก็ไม่รู้นะคะ